สวัสดีอาจารย์ทุกท่านคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ศูนย์บริการการศึกษา สาธิตการบันทึกคะแนนเก็บรายวิชา ผ่านเว็บไซต์ของศูนย์บริการการศึกษา ในการบันทึกคะแนน อาจารย์เข้าเว็บของศูนย์บริการการศึกษานะคะ พิมพ์ที่ ces.wu.ac.th แล้วไปที่ระบบทะเบียน จากนั้นทำตามขั้นตอนดังนี้นะคะ อาจารย์คลิกเมนูเข้าสู่ระบบ อาจารย์ใส่ username พร้อมรหัสผ่านของอาจารย์ได้เลยนะคะ จากนั้นอาจารย์คลิกที่เมนูภาระการสอน แล้วคลิกที่บันทึกเกรด จะโชว์รายวิชาภาคการศึกษา และปีการศึกษาปัจจุบันค่ะ จากนั้นอาจารย์เลือกรายวิชาที่อาจารย์ต้องการบันทึกคะแนนเก็บบางวิชาเนี่ยมีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนหลายกลุ่ม อาจารย์สามารถกรอกคะแนนร่วมกันทุกกลุ่มหรือแยกแต่ละกลุ่มได้ โดยให้อาจารย์ไปดูที่คอลัมน์ตัดเกรดร่วมกับ สมมุติว่าในรายวิชานี้มี 4 กลุ่ม เราต้องการบันทึกคะแนนร่วมกับกลุ่มที่ 1 กลุ่มอื่นเราก็ต้องเลือกช่องตัดเกรดร่วมกับกลุ่มที่ 1 หลังจากนั้นไปที่คอลัมน์คะแนน ไปเลือกสี่เหลี่ยมเล็กๆของกลุ่มที่ 1 จากนั้นจะโชว์หน้าบันทึกคะแนน ให้อาจารย์คลิกที่ทั้งหมด จะแสดงข้อมูลของนักศึกษาทุกกลุ่มขึ้นมา ซึ่งรายวิชานี้มีการกรอกคะแนนไปแล้ว 3 ครั้ง ครั้งนี้กรอกเป็นครั้งที่ 4 ให้อาจารย์ไปที่บันทึกช่วงคะแนน ให้เลือกรูปแบบเกรด อาจจะเป็นเกรด A ถึง F หรือ SU ก็ได้ หลังจากนั้นถ้ารายวิชาของอาจารย์มีการกำหนดช่วงคะแนนเอง ให้เลือก Fix Grade ถ้าตัดเกรดโดย T-score ให้เลือก T-score ถ้าตัดเกรดโดยใช้ Mean SD ก็ให้เลือก Mean SD หลังจากนั้นให้เลือกเกรด Minimum และ Maximum แล้วกดบันทึกสำหรับรายวิชานี้ตัดเกรดรูปแบบ A ถึง F โดยการกำหนดคะแนนของใช้ระบบ Fix Grade อาจารย์กรอกช่วงคะแนนต่ำสุดของแต่ละเกรด เช่น F อาจารย์กำหนด 0 ถึง 49.99 อาจารย์ใส่ 0 นะคะ D กำหนดช่วง 50 ถึง 54.99 ให้อาจารย์ใส่ 50 D บวกกำหนด 55 ถึง 55.99 อาจารย์กรอก 55 อาจารย์กรอกไปเรื่อยๆ จนถึงระดับเกรดสูงสุดก็คือ A แล้วอาจารย์กดบันทึกนะคะ จากนั้นอาจารย์ระบุข้อมูลของการเก็บคะแนนแต่ละครั้งเนี่ยเป็นจำนวนเต็ม สำหรับรายวิชานี้ มีการระบุการเก็บคะแนนไปแล้ว 3 ครั้ง จะขอยกตัวอย่างวิธีการกรอกคะแนนในครั้งที่ 4 เป็นคะแนน midterm นะคะอาจารย์พิมพ์คำว่า midterm ตรง total เนี่ยใส่คะแนนเต็มในที่นี้คือ 20 คะแนน และระบุ status ว่าโชว์ถ้าต้องการให้นักศึกษาเห็นคะแนนในระบบของตัวเองนะคะ แล้วเปอร์เซ็นต์เก็บ20ในที่นี้เนี่ยเก็บ 20% และอาจารย์ก็คลิกบันทึกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นอาจารย์ไปที่ขั้นตอนต่อไปทางซ้ายมือนะคะ จะปรากฏหน้าต่างบันทึกคะแนน หน้าต่างข้อมูลเนี่ยจะโชว์เฉพาะกลุ่มที่ 1 มีทั้งหมด 53 คนนะคะ ให้อาจารย์ดูที่แสดงข้อมูลและอาจารย์คลิกทั้งหมด ก็จะโชว์ปรากฏข้อมูลของนักศึกษาทุกกลุ่มขึ้นมา ให้อาจารย์ไปที่คอลัมน์ที่ต้องการกรอกคะแนนนะคะ โดยคลิกไปที่ Edit ก็จะโชว์ระบุช่องคะแนน ให้อาจารย์เลือกสัญลักษณ์ของแผ่นดิสก์เพื่อ Import คะแนนเข้า ก็จะโชว์รูปกล่องสี่เหลี่ยม พื้นที่สำหรับนำเข้าคะแนน ให้อาจารย์ทำตาม step ตัวอย่างที่ปรากฏดังนี้นะคะ step ที่ 1 อธิบายไว้แล้วนะคะ step ที่ 1 เปิดแฟ้มข้อมูลที่ได้บันทึกรหัสนักศึกษาและคะแนนไว้ อาจารย์ก็ Copy รหัสนักศึกษาและคะแนน แล้วนำไปวางในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ อาจารย์กด Import คะแนนจะปรากฏขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ อาจารย์ตรวจสอบดูดีๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็กดเซฟด้านบนคอลัมน์ คะแนนจะเข้าระบบเรียบร้อย ตอนนี้คือนักศึกษาจะเห็นคะแนนได้จากหน้าจอในระบบของตัวเอง กรณีที่มีการแจ้งคะแนนหลายครั้งเนี่ย อาจารย์สามารถทำซ้ำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ คลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์ผู้สอนจะได้รับประโยชน์ในการบันทึกคะแนนเก็บ เพื่อแจ้งให้นักศึกษาทราบ หากมีปัญหาติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายประมวลผล เบอร์โทรศัพท์ 73131 ยินดีให้บริการและคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ